สวัสดีค่ะพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะมื้อนี้เนาะกสิพามาเฮ็ดนึ่งปลาพี่น้องวัตถุดิบของนึ่งปลาก็มีมีผักกวางตุ้งพี่น้อง และผักขมพี่น้อง มีเห็ดมีดอกแค ที่ใส่กับนึ่งปลา นึ่งปลาทับทิมพี่น้อง นี่ไอ้นี่คือวัตถุดิบของแจ่วมี ไอ้หอมแดงกระเทียม มะเขือเทศพริกเอาไปคั่วหรือผู้ใดมีอบก็เอาไปอบได้มีเวฟก็ไปเวฟได้พี่น้องนี่ หรือหรือคั่วก็ได้คั่วเตาแก๊ส เดี๋ยวบัดนี้ก็สิเป็นขั้นตอนเอาปลาไปนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเอาปลาไปนึ่งก่อน เอาพี่น้องช่วงที่รอไอ้นึ่งปลาอยู่เฮาก็มาเฮ็ดน้ำจิ้มถ่าเนาะพี่น้องเนาะเอาพริกลงไปโขลกก่อนพี่น้อง พริกลงไปโขลกก่อน อืมเป็นตะเพ็ดคัก แดงจึงครึ่ง หอมบักพริกขั่วก็ได้ พอโขลกพริกละเอียดแล้วนะพี่น้องก็เอากระเทียม กระเทียม หอมลงไปโขลกตำ โขลกให้ละเอียดอีกพี่น้อง อ่าพอโขลกหอมพริกกระเทียมละเอียดแล้วนะพี่น้องก็ตามด้วยมะเขือเทศที่เราเอาไปอบไปย่าง ก็โขลกให้ละเอียดโขลกให้เข้ากัน แล้วก็ตามด้วยผักชีฝรั่งพี่น้อง เอาลงไปโขลกไปนี่ใส่กันมันสิได้หอม แล้วก็ตามด้วยอูมามิพี่น้อง มักหลายแซ่บหลายใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยแซ่บหน่อย แล้วก็ตามด้วยน้ำปลาร้าพี่น้อง คลุกเคล้าให้เข้ากันทีนี้ โอ้เป็นตาแซ่บคักพี่น้องเลย เป็นตาแซ่บพร้อมเป็นตาเผ็ดพร้อม ก็เป็นการเสร็จสิ้นพี่น้อง แจ่วนึ่งปลาเฮา เฮ็ดแล้วพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ปลากระนึ่งแล้วแล้วเนาะบาทนี่ มากินกัน ข้าวเหนียวอ่อนๆพี่น้อง อู้หอม ปลาทับทิม ติดมือพี่น้อง อืม แจ่วแซ่บคัก ผักขมพี่น้อง เห็ดนางฟ้า หวานพี่น้องเห็ดนางรม นึ่งแล้วหวาน มันสดดี อุ้ยแจ่วคำใหญ่ๆ เนื้อปลาสดๆเลย หวานคักพี่น้อง อืม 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 ดอกแคบ้านพี่น้อง กินผักหลายๆดีซอยย่อย ดีต่อสุขภาพ อืม เผ็ด แจ่วเผ็ดคักพี่น้อง อืม หนังท้องมันพี่น้อง อือืม คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้สักก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ